รายการนานาวาไรตี้ ไอเดียดีประเทศไทย รู้เรื่องเมืองไทย มากกว่าใครถ้าได้ดู
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำพึ่งกับรายการนาน่าวาไรตี้ไอเดียดีประเทศไทยนะคะ ทุกเช้าวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงครึ่งนะคะ ถึง แปดโมงเช้าค่ะ และชมในส่วนของเทป rerun ได้นะคะ ในเช้าวันจันทร์ค่ะ ตั้งแต่เวลาตีห้าครึ่งถึงหกโมงเช้านั่นเองค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ ไปชมในช่วงของเช้านี้มีธรรมะกันก่อนเลยค่ะ
शरणं गच्छामि। धम्मं।
หากเวลาเป็นเครื่องตัดสินว่าการทำดีแล้วได้ดี คงต้องบอกว่าเป็นเรื่องจริง ดังเช่นวัดประสพสุข ศูนย์วิปัสสนากรรมฐาน อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี โดยพระอธิการวิสุทธิ์วิสุทโธ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงเตี่ย เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน ลึกซึ้งถึงแก่นธรรมจริงๆ สถานที่แห่งนี้สงบร่มรื่น เหมาะสำหรับการปลีกวิเวก ไม่มีปัจจัย มาแต่ตัวก็มาปฏิบัติธรรมที่นี่ได้ หลายครั้งที่มีประเพณีสำคัญ วัดประสพสุขก็ไม่เคยพลาด ดังเช่น เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็เป็นวันวิสาขบูชา ผู้คนเนืองแน่นมาปฏิบัติธรรมที่นี่ เช่นการเวียนเทียน และการเคาน์ดาวน์วิสาขบูชา ตั้งแต่เที่ยงคืนถึงเช้า โดยมีหลวงเตี่ยเป็นประธาน นำพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญร่วมงานครั้งนี้ผ่านไปด้วยดี
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นัตถิปัญญาสมาอาภา ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต ธัมโมหะเวรคติธัมมจาริงตีติ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้ห่างไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ทำแลย่อมรักษา ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่ให้ตกลงสู่ทางที่ชั่ว ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชน ชาวจังหวัดสุพรรณบุรี ที่ได้มาบำเพ็ญธรรมณอารามวัดประสพสุข ซึ่งเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งที่สอง อาตมาภาพพระอธิการวิสุทธิวิสุทโธ ขอแสดงความยินดีและยินดีต้อนรับ ท่านทั้งหลาย จากทั้งที่อยู่ที่ใกล้และที่ไกล โดยเฉพาะอย่างยิ่งญาติโยมชาวกรุงเทพมหานคร ที่เดินทางมาร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ในวันสำคัญแห่งพระพุทธศาสนา ว่าด้วยวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันที่พระพุทธองค์ทรงประสูติ ตรัสรู้และ สู่พระปรินิพพาน ตรงกัน ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก วันนี้ก็มีสาธุชนได้เดินทางมาประพฤติปฏิบัติธรรม บวชเนกขัมมะบารมีรักษาศีลแปด กันเป็นจำนวนมาก แม่ชีที่ประจำวัดประสบสุขก็ช่วยกันดูแล ช่วยบริการ ให้ญาติโยมอำนวยความสะดวกในการพักที่พักให้สะอาดสะอ้าน และอาหารสัปปายะตลอดจนธรรมะ ก็จัดสรรที่เกื้อกูลประโยชน์แสดงธรรมเป็นไปโดยตามหลักปริยัติธรรม และปฏิบัติที่ได้เห็นทุกข์ก็จึงตั้งอยู่ดับไป จะยืนกรรมฐานก็ดีนั่งกรรมฐานก็ดีเดินจงกรมก็ดี เวลาจำวัดก็ต้องสีหสายญามีสติสัมปชัญญะให้ดีเสียก่อน แล้วเราค่อยหลับตานอนหงายเราก็จะหลับสบายมีนิมิตสิ่งที่ดีดีอยู่เสมอ ไม่นิมิตในทางที่ร้าย วันนี้เป็นวันสำคัญอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาหนึ่งเดียวในโลกที่เป็นหลักสากล สามารถพัฒนาศึกษาทางจิตวิญญาณให้เกิดปัญญาธรรมรู้แจ้งในกฎธรรมชาติรู้แจ้งในหน้าที่ของคนเราต้องบำเพ็ญ ก็คือฆราวาสธรรมต้องมีศีลห้าให้สมบูรณ์ แล้วก็จะเป็นผู้ที่ห่างไกลจากความยากจน มีแต่ความมั่งมีสีสุขเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเลยทีเดียว ถ้าเรามีโอกาสมาเข้าวัดรักษาศีลแปดปรารภเทวธรรมมีหิริโอตตัปปะแล้วเราก็จะมีบารมีสูงขึ้นอีกระดับหนึ่งมีเทวดาเป็นกัลยาณมิตร และสามารถทำสมาธิกำหนดปฐมฌานได้ เราก็จะมีความสุขอย่างยิ่งมีปิติสุขมีอารมณ์หนึ่งเดียวเป็นเอกคตาจิต เราก็จะเข้าถึงธรรมะอีกระดับหนึ่งซึ่งตัดนิวรธรรมทั้งห้าได้ เช่นกามฉันทะปฏิฆะ ทินามิทะ อุทธัจจกุจจะและวิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยในพระพุทธศาสนาก็หมดไป เหลือแต่จิตสำนึกที่จะต้องทำในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลสร้างบารมีของตนให้ครบสิบทัศ ว่าโดยทานบารมีศีลบารมีภาวนาบารมี และปัญญาบารมีก็เกิดขึ้นเป็นเบื้องต้น ก็เกิดมีวิริยะขันติบารมี แล้วก็มีสัจจะของตนเองทำงานไม่ค้างคาอากูล มีวิริยะขันติและมีสัจจะแล้วเราก็จะมีเป้าหมายอธิษฐานใดๆก็จะสำเร็จประโยชน์เมตตาธรรมก็จะเกิดขึ้นในจิตใจ แล้วเราก็จะมีเกิดญาณปัญญาที่ละเอียดอีกระดับหนึ่งสามารถวางอุเบกขาในสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาได้ดีไม่วอกแวกไม่หวั่นไหวไม่สั่นคลอนในอารมณ์ที่กระทบมาตาหูจมูกลิ้นกายใจก็มีสติมีสัมปชัญญะ คอยตรวจสอบมีสมาธิตั้งมั่น และเราก็จะเป็นคนที่ปรารภอะไรอะไร ก็จะสำเร็จประโยชน์ได้ง่าย สิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เมื่อพระสงฆ์เรามาบรรพชาอุปสมบทแล้ว เราก็ต้องใจตั้งใจทำวัด ทำวัดเช้าวัดเย็นไม่ได้ขาด และสำรวมอินทรีย์ปรารภธรรมที่เป็นประโยชน์หาหนังสือที่ดีมาอ่านเช่นพุทธธรรมพระของพระเดชพระคุณ ท่านประยุทธ์ประยุทธ์โตหรือท่านพระพรหมคุณาภรณ์ ก็จะประเทืองปัญญาอย่างยิ่ง ถ้าจะดูพระไตรปิฎกมันก็มากมาย ศึกษาจนกระทั่งตลอดชีวิต ก็ไม่สามารถที่บรรลุธรรมในสิ่งที่เราศึกษาได้ เพราะจะต้องมีการปฏิบัติบูชาเป็นหลักเป็นพื้นฐาน เราก็เอานวโกวาทมาทบทวน แล้วก็ค่อยๆศึกษาเป็นขั้นเป็นตอนไป เมื่อเรามีอริยมรรคมีองค์แปดในการดำเนินไปมีสัมมาทิฏฐิเป็นที่ตั้ง และมีสัมมาสมาธิสัมมีสัมมายามะแล้วก็สัมมาวิมุตติ เราก็จะรู้ถึงทุกขสมุทัยนิโรธมรรคเข้าถึงอริยสัจสี่ในธรรมะ แห่งพระพุทธเจ้า จึงขอบารมีธรรมทั้งหลายเจริญพรปกปักรักษาญาติโยมสาธุชนที่เดินทางมาบำเพ็ญสมณธรรมกับวัดประสบสุขในครั้งนี้ ให้มั่งมีสีสุขสดชื่นเบิกบานอารมณ์ผ่องแผ้วถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเพื่อเป็นที่มาแห่งโภคสัมปทาตลอดชีวิตนี้จงทุกท่านทุกคนคนเทินขอเจริญพร
นึกถึงธรรมะครั้งใด นึกถึงวัดประสพสุข สุพรรณบุรี ดี สวย เย็นกาย เย็นธรรม โทร ศูนย์ สาม ห้า สี่ หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก สอง สอง ห้า หก
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม อิ่มอกอิ่มใจกันแต่เช้าเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาหมดหมดเวลาลงแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะคะ อย่างหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์นะคะ หาซื้อได้แล้วนะคะ ตาม เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะร้านหนังสือนายอินหรือ บี ทู เอส นั่นเองนะคะ อีกหนึ่งผู้สนับสนุนใจดีนะคะ นั่นก็คือน้ำผึ้งพร้อมดื่มตรา บี บี นะคะ หาซื้อได้แล้วนะคะ ตามเดอะมอลล์ทุกสาขาค่ะวิลล่ามาร์เก็ตร้านอาหารสีฟ้านะคะ หรือฟลายนาวนั่นเองค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณร้านอาหารนะคะ บรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ ร้านลานผ้าหรือเดอะแฟบริกนั่นเองนะคะ ริมถนนเกษตรนวมินทร์นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ผ่านแวะมาแถวนี้นะคะ ก็อย่าลืมมาทานนะคะ ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากนะคะ อาหารอร่อยนะคะ ดนตรีเพราะนะคะ รวมถึงเจ้าของร้านใจดีนะคะ ลดทันทีเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับลูกค้าที่บอกว่าเป็นแฟนคลับของรายการนานาวาไรตี้นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทิ้งท้ายด้วยหนึ่งคำคมนะคะทำใจยอมรับดีกว่ามานั่งนับวันจากลานั่นเองนะคะ หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกับน้ำผึ้งได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ